จากทริปภาคเหนือที่วางแผนไว้หกวัน แต่ทำไปทำมาผมเล่นไป สิบเจ็ด วัน วันนี้ผมมาเซตรถใหม่ครับ มีอะไรที่จำเป็นต้องใช้อะไรที่เป็นอุปสรรคผมได้จัดแจงใหม่ ถ้าไปแบบนี้มันจะสะดวกขนาดไหนครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็มีสิ่งแรกเลยครับ ผมเพิ่มมาก็จะเป็นสเปรย์ฉีดโซ่ครับพอไปลุยน้ำลุยฝนเนี่ยจะพบว่าโซ่เนี่ยมีเสียงดังมากเสียวโซ่ขาด แต่ที่ผ่านมาผมไปขอตามร้านมอเตอร์ไซค์ครับ อีกส่วนก็เป็นเต็นท์ครับ ผมจะใช้เต็นท์นอนคนเดียวแล้วก็เตียงเล็ก เต็นท์ชุดนี้ผมก็ใช้นอนแค่ครั้งเดียวเองครับ เดี๋ยวไปลองดูซิว่าถ้าเกิดนอนจริงจังเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่อย่างไรผมก็มองว่ายังสู้เต็นท์เตียงแล้วก็ชุด flysheet ที่ไปนอนบ้านเพื่อนคุณธงชัยไม่ได้ครับ ชุดนั้นประทับใจมาก แต่คงต้องเอา ซี ที ไปเพราะบรรทุกได้เยอะหน่อย แต่ถ้าบรรทุกหนักอย่าง ซี ที นี่ถ้าเจออุปสรรคหนักๆเกรงว่าจะไปไม่รอดครับเพราะไปคนเดียว มาดูของในกล่องครับที่ผมเตรียมไป พัดลมครับ เมื่อก่อนตอนเดินทางผมเอาไปสองตัวไม่เคยใช้เลย แต่เนื่องจากว่าบางครั้งช่วงกลางวันมันก็มีร้อนสุดๆเหมือนกันต้องใช้พัดลม อันนี้เป็นกล่องข้าวนะครับ เพราะว่าเวลาเดินทางคนเดียว แล้วก็ไม่เน้นทำกับข้าวทำอาหารเนี่ย เวลาช่วงบ่ายๆผมจะซื้อข้าวกล่องเข้าไปที่จุดพักแรมด้วย อันนี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ ซึ่ง ผม จะมีบะหมี่แล้วก็มีไข่ไข่ผมจะใส่อุปกรณ์แบบนี้นะ เนื่องจากว่ามันจะทำให้ช่วยให้ไข่ไม่แตกครับ จะซื้อทีละฟองสองฟองพอ มีเรื่องของกาแฟละกัน ผมหลังๆจะชอบกินเป็นเอสเปรสโซ่ครับ แล้วก็ผสมน้ำร้อนเป็นอเมริกาโน่ หรือไม่ก็เอสเปรสโซ่เนี่ยมันจะมีความมันความอร่อยของมันที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ก็จะมี ชุดสตาร์เลโซ่ แล้วก็ก่อนหน้านั้นผมจะพกเครื่องบดไปด้วย แต่คราวนี้ไม่พกแล้ว ผมจะพกเป็นกาแฟบดสำเร็จรูปไปแล้ว น้อย สิบห้า วันถึง สามสิบ วันครับ จะบดไปเพียงพอปลากระป๋องครับเผื่อไว้ใส่มาม่าหรือว่าผัดกรณีที่หาซื้อไข่ไม่ได้ เพราะว่า ผมมองว่าปลากระป๋องจะเก็บได้นานกว่าไข่หน่อย เตาที่ผมใช้ ในการเดินทางครั้งที่ผ่านมา อันนี้ยังเป็นเตาตัวเดิมอยู่ ก็ ในแอปที่เขาขายเขาเรียกว่าเตาตลับเทปนะ มันจะเล็กๆพับได้ กลางออกมาจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นหม้ออุ่นครับ เป็นหม้อขนาดเล็ก แล้วก็มีกาต้มน้ำสำหรับ ตัวนี้ต้มน้ำทำกาแฟ แล้วก็ในที่อุ่น ผมจะมีตะแกรงอุ่นเติมน้ำเข้าไปหน่อย แล้วก็ถ้าเกิด อา อาหารที่จะอุ่นเนี่ย มันจะเป็นชิ้นเล็กๆ ผมจะเอาผ้าขาวบางห่อก่อนครับ เพื่อไม่ให้มันร่วงลงไปโดนกับน้ำ อีกอันหนึ่งลืมประจำครับ นี่เตาแก๊ส จะต้องมีแก๊สด้วยแก๊สกระป๋อง กระป๋องเดียวก็ใช้ได้นานครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้ อุ่นเป็นหลัก ก็จะเป็นสบู่ยาสีฟันแฟบ เนื่องจากว่าเดินทางแบบนี้ครับ ผมจะซักผ้าทุกวันนะ พอซักผ้าทุกวันนะ จะมีผมจะมีคลิป หนีผ้าไปด้วย แล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนจะมีเชือกหลังๆมาไปขอเชือกปอแบบเนี้ย มันเล็กและเก็บง่ายดี ไปขอเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ ผมจะตากผ้าแล้วลืมเอาเชือกไป น้ำครับ ปกติเคยลองแล้ว สองขวดเนี่ย อยู่ได้หนึ่งคืน เอาชัวร์ๆเลยเนี่ยขวดหนึ่งอยู่ได้หนึ่งคืน ขวดนี้สำรองไว้เผื่อหิวมากๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บสำรอง แต่ถ้าเกิดเข้าพื้นที่ผมจะซื้อน้ำขวดใหญ่นะ อ่าเป็นน้ำขวดใหญ่ผมจะเข้าอันนี้ถุงไว้สำหรับเข้าร้านสะดวกซื้อ ซื้อเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้ขอถุงค่ะจะเป็นย่ามเอาไว้ใส่แล้วก็ใส่น้ำจะใส่น้ำแล้วก็มัดไว้ข้างหลังครับ <coughs> น้ำขวดใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ามันจะมีบ้างเหมือนกันที่ไม่ผ่านร้านค้าเลยแล้วก็ร้านเล็กๆเนี่ยเขาจะไม่มีน้ำขวดใหญ่ให้หรือไม่มีน้ำ ก็จะได้น้ำสองขวดนี้เป็นหลักส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันครับโดยมากมาม่าผมไม่ค่อยชอบกินต้มเท่าไหร่ชอบกินผัด ผมว่ามันอร่อยดีก็จะมีน้ำปลาครับอันนี้น้ำมันมะกอกไว้ผัดมาม่าใส่ไข่บ้างใส่ปลากระป๋องบ้างยากันยุงเนื่องจากว่าผมไปไหนมาไหนนี่เหมือนยุงจะชอบอะเวลาไปนั่งกับคนอื่นจะกัดผมมากกว่าหรือไงเนี่ย ก็ ทายากันยุงช่วย ยันมดยันยุงประมาณนี้ครับตัวนี้เผื่อกลั้วคอช่วงที่มีอาการเจ็บคอบ้างอะไรบ้างตัวนี้ก็ มีนี่ครับตัวนี้มีดพับผมไปทำ หายที่ไร่ฝนเทียมอันนี้ซื้อใหม่ข้อดีมันก็คือมันพับได้แบบนี้ เผื่อบางทีเราต้องเวลากินอาหารครับมันต้องใช้มีดตัดบ้างอะไรบ้างอันนี้ตัดสะดวกกว่าแล้วก็ชุดช้อนมันจะเป็นชุดช้อนส้อมกับมีดมีดสำหรับหั่นอาหารอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับสู้มีดเมื่อกี้นี้ไม่ได้แล้วก็เป็นส้อมพับ ช้อนพับอันนี้พกประจำเลยสะดวกดีแต่คราวที่แล้วผมไปเต็นท์เตียงนะผมพก ถุงนอนถุงนี้ไปถุงหนึ่ง ซึ่งปัญหาของเต็นท์เตียงที่ผมนอนเนี่ย จะเป็นผ้าสี ส้มๆที่ผมใช้ปูครับหลังเย็นมาก เลยโชคดีที่มีถุงนอนนอนในถุงนอนบางทีคุมโปงเลยก็อุ่นหน่อย มาคราวนี้ผมก็เลย เพิ่มถุงนอนไปถุงหนึ่งถุงนี้กะตั้งใจว่าเดี๋ยวไปปูที่เตียงแล้วก็ถุงนี้ไว้ห่ม นะครับ แล้วก็ต่อไปเปลครับบางทีไปเจอแหล่งท่องเที่ยวไปเจอต้นไม้นึกอยากนอนเปลคราวที่แล้วไม่ได้เอาไปต่อไปก็จะเป็นชุดเครื่องมือครับตัวแรกเลยที่ใช้ประจำและบ่อยมาก ตัวนี้ครับ จะเป็น อ่า ค้อน ไปตอกสมอแล้วก็ตัวนี้เป็นขวานบางทีเราเจอต้นไม้มันขวางหรือตอไม้ครับ ก็ใช้ได้อยู่ผมพอได้อยู่นะครับ ไปตัดไม้ตัดได้ทั่วไปแล้วก็ประแจชุดนี้มันเป็นชุดประแจครีมครับก็คือเราสามารถ เอาทำเป็นครีม ขันนู้นขันนี้ได้ที่ผมขายประจำนะก็จะเป็นกระจกครับเนื่องจากว่าล้มแปะบ่อยพอล้มแปะเสร็จกระจกมันหลุด แล้วเครื่องไม้เครื่องมือมันใช้ประแจเบอร์สิบสี่ไม่ได้พกไปเลย ก็เลยใช้ตรงนี้ขันแต่ตอนนี้ผมมีประแจเลื่อนน้อยเข้าไปด้วย ไปขันเนื่องจากว่าที่บ้านไม่มีเบอร์สิบสี่ก็เลยมีประแจเลื่อนน้อยไปตรงนี้ก็จะเป็นพวกมีดพับต่างๆนะครับเครื่องไม้เครื่องมือพับ ประมาณนี้ครับมีเลื่อยด้วย ไม่เคยได้ใช้ครับตั้งแต่ไปเที่ยวเพราะว่าไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเลยสูบ ผมใช้สูบแบบนี้ซื้อมานานแล้วจนสายมันเปื่อยนี่เปลี่ยนสายใหม่ก็ ปกติจะสูบถ้ายางอ่อนโดยมากจะยางรั่วครับก็สูบแค่พอไปได้แล้วไปเติมที่ปั๊มอีกทีที่มีเกจ แล้วก็ต่อไปจากนี้เป็น เครื่องมือก็เผื่อเปลี่ยนสเตอร์ครับเวลาเราวิ่งวิ่งเนี่ย ตัวสเตอร์มันร้อน Monkey ยังไม่เคยเปลี่ยนสเตอร์นะเวลา ซี ที เนี่ยผมจะเปลี่ยนสเตอร์ก่อนขึ้นเขา วิ่งมาแล้วร้อนเนี่ยเรามือจับสเตอร์ไม่ได้ผมจะเปลี่ยนสเตอร์หน้าเนื่องจากสเตอร์หลังมันต้องถอดล้อลำบาก ผมก็เลยใช้คีมจับสเตอร์ออกมาแล้วก็ตัวนี้เป็นด้ามสกรู ซึ่งสกรูตัวนี้ผมเอาไว้ขันเวลา ยางรั่วครับผมจะมีชุดปรับแบบนี้ เมื่อก่อนพุกหนอนนะแต่พอมันรั่วรูเล็กๆเนี่ย ผลปรากฏว่าผมแทงไม่เข้าเนื่องจากว่า รูมันเล็กจัดต้องใช้สว่านเจาะตัวสว่านที่มากับชุดหนอนไม่ได้ หลังๆมาผมก็เลยไปเจอสกรูแบบนี้ครับเป็นสกรูเล็กๆก็คือเวลารั่วเนี่ย ผมก็จะเอาตัวนี้อุดเข้าไปก่อนแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยมาถึงบ้านผมก็เปลี่ยนไปนอนอีกทีเพราะผมไม่มั่นใจตัวนี้จะอยู่ได้ทนหรือเปล่าซึ่งตัว Monkey นี่รั่วมาสองครั้งครับสองรูละล้อหลังปักมาสองรูละ ปกติตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับล้อหน้าไม่เคยรั่วเลยรั่วแต่ล้อหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นสเตอร์ เฟืองสิบสาม ซึ่งตัวนี้จะใช้เปลี่ยนกับ ซี ที ประจำครับ ถ้าเกิดขึ้นเขาหนักๆบางทีผมใช้สเตอร์หลังสี่สิบสอง แล้วหน้าเดิมพอไปถึงหน้างานผมก็เปลี่ยนเป็นสเตอร์สิบสามต่อไปก็จะเป็นประแจ L ครับตัวนี้เป็นประแจ ล็อกขันปรับตั้งโซ่โดยมักใช้กับ ซี ที ครับ Monkey ที่ผ่านมาใช้แต่สายพานไม่เคยปรับตั้งเลยตอนนี้ไม่ใช้โซ่อาจจะต้องปรับ ตัวนี้ก็เป็นด้ามจักรลูกบล็อกต่างๆเผื่อจำเป็นต้องถอด นะครับที่เหลือก็จะเป็นลูกบล็อกต่างๆแล้วก็ จะเป็นประแจ บล็อกตัวนี้ก็บล็อกชุดนี้สามารถถอดล้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่ถอดเนื่องจากว่าการประกอบล้อระหว่างทางนี้เป็นอะไรที่ ลำบากมากถึงจะทำให้คล่องขนาดไหนพอเจอรีบๆก็ลำบากแล้วก็ตัวนี้เป็นข้อต่อโซ่ครับ ข้อต่อโซ่ตัวนี้คุณม่อนของ อ่า เอ็ม เอ Service ชลบุรีครับ ให้มาพกติดรถไว้เผื่อเวลามีปัญหา ก็ตัวนี้เป็นขาตั้งพัดลมกรณีที่เรานั่งพักแล้วร้อนก็เปิดพัดลมไปก็หมดแล้วครับสำหรับของที่จะเตรียมไปครั้งนี้เดี๋ยวผมจะลองไปนอนที่ห้วยตาโบเย็นนี้ครับแล้วก็จะดูซิว่า เมื่อเทียบกับเต็นท์เตียงแล้วมันรับได้ไหมไม่ถึงขนาดต้องตีกว่าเต็นท์เตียงนะครับแต่มองว่าการพกอะไรเล็กๆแล้วก็ตัว Monkey เนี่ยมันจะวิ่งคล่องตัวมากกว่าแล้วก็ทำความเร็วแล้วก็ เรื่องสมรรถนะต่างๆผมมองว่าดีกว่า ซี ที เยอะแต่เอามาเทียบกันโดยตรงไม่ได้นะเพราะ ซี ที ผมมันทุกแบบโหดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันก็สู้ Monkey ไม่ได้แต่ด้วยความที่เราไปหลายวันแล้วก็ไปคนเดียวแล้วก็ผมชอบเข้าทางกันดารนะครับชอบเข้าทางที่มันค่อนข้างลำบากหน่อยเลยทำให้การใช้ Monkey เนี่ยค่อนข้างจะ ถูกใจกว่า